อ่านะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมแล้วก็รับฟังเนี่ยนะครับประโยชน์ของอะไหล่ชิ้นหนึ่งที่มันมีอยู่ในเครื่องยนต์ นะฮะซึ่งเมื่อผ่านการใช้งานไปด้วยระยะเวลาหรือตามสภาพการใช้งานเนี่ย อะไหล่ชิ้นเนี่ยก็อาจจะหลุดหายไป แล้วก็จะทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยมีเสียงดังผิดปกติแล้วเราก็วินิจฉัยไม่ถูกหรือวินิจฉัยไปที่จุดอื่นนะครับ สืบเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับนะรถของพี่ปุ้ยเนี่ยคือยามาฮ่าเมตตองหนึ่งเนี่ยนะครับที่ว่าพี่ปุ้ยเอาไปวิ่งใช้งานเนี่ยแล้วก็เจอปัญหาคือวิ่งไปแล้วมันอืดๆแล้วพี่ปุ้ยก็ฝืนขี่ต่อไปแล้วมันก็วูบๆแล้วมันก็ดับ หลังจากมันดับก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งพี่ปุ้ยก็ขี่ได้ต่อแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยพี่ปุ้ยบอกว่ามันดับแล้วมันสตาร์ทไม่ลง นะก็พี่ปุ้ยก็เข็นมาที่โรงเรียนคือครูจะไปช่วยยันแล้วนะครับแต่พี่ปุ้ยเนี่ยเขาประคองรถไม่ได้มันก็เลยยันไม่ได้พี่ปุ้ยก็เข็นมา พอเข็นมาเสร็จครูก็มาทิ้งไว้เมื่อต้นสัปดาห์คือครูก็เลยไปเข็นรถพี่ปุ้ยมาตรงหลังตามคลิปก่อนหน้าเนี่ยถ้าท่านติดตามมา แล้วครูก็มาลองสตาร์ทปรากฏว่ามันสตาร์ทลงได้แต่มันจะหนักกว่าปกติ ถ้าเราสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะมาบ่อยๆเราจะรู้ว่าสองจังหวะเนี่ยสตาร์ทเท้ามันจะไม่หนักเท่าไหร่ ก็รื้อออกมาเสร็จปุ๊บก็เจอสาเหตุก็คือลูกสูบมันติด นะครับลูกสูบมันติด ทีนี้วันนั้นเนี่ยครูก็ยังไม่รู้ว่ารถพี่ปุ้ยเนี่ยลูกสูบมันไซส์อะไร นะก็วันนี้มันศุกร์แล้วนะเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเขาไปส่งโรงกลึงก็ให้เขาทำความสะอาดแล้วก็เป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าลูกสูบของพี่ปุ้ยเนี่ยนะตอนที่ถอดออกมาเนี่ยมันคือไซส์ หนึ่งจุดห้าศูนย์ อันนี้คือครูให้ดูไซส์นะแต่ครูไม่ได้บอกลูกสูบประกอบอย่างนี้นะนี่ให้เห็นไซส์ ไซส์ หนึ่งจุดห้าศูนย์ หรือคนไทยเราเรียกกันเองง่ายๆว่าไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องส่งไปที่โรงกลึงคือตามหลักคุณต้องรู้ว่าตามหลักตามทฤษฎีแต่พอไปสู่การปฏิบัติงานจริงเนี่ยมันก็จะมีข้อยกเว้นอยู่ ถ้าลูกสูบเป็นไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบการคว้านไซส์ต่อไปคือไซส์ หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าไซส์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ห้า ถ้าคว้านแล้วเนี่ยมันหมดลายมันหมดรอยที่เสื้อ นะครับ ก็จะต้องคว้านตามนี้ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คว้านไซส์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหรือไซส์ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยแล้วรอยที่เสื้อไม่หมด เขาก็จะคว้านขยับไซส์ไปเป็นไซส์ สองจุดศูนย์ศูนย์ หรือไซส์ สองร้อย นี่เห็นไหมท่านต้องเข้าใจรายละเอียดตรงนี้ แต่กับอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า คว้านเนี่ยไซส์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหรือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยรอยมันหมด แต่ทำไมร้านถึงคว้านมาเป็นไซส์สองร้อย อาจจะเนื่องจากว่าณวันนั้นเนี่ยทางร้านเนี่ยไม่มีลูกสูบไซส์ หนึ่งจุดเจ็ดห้า อยู่ ทางร้านมีลูกสูบไซส์ สองจุดศูนย์ศูนย์ หรือไซส์สองร้อยอยู่ร้านก็เลยทำไมครับคว้านเป็นไซส์สองร้อยมาให้ เห็นไหมมันมีรายละเอียดปลีกย่อยคุณจะไม่บอกว่าต้องเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บางทีรอยไม่หมดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโรงกลึงหรือร้านที่เขารับคว้าน ทีนี้พอคว้านปุ๊บเส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกสูบหรือเสื้อสูบจะใหญ่ขึ้น ลูกสูบจะใหญ่ขึ้นข้อดีก็คือคุณก็ได้ความจุกระบอกสูบหรือ ซี ซี ลดเยอะขึ้น แต่ข้อเสียก็คือว่า ตัว กระบอกสูบอันนี้จะเป็นเสื้ออลูมิเนียมปอกเป็นเหล็ก พอมันถูกคว้านปุ๊บไอ้เสื้อหรือปอกข้างในเนี่ยทำไมครับมันก็จะบาง นั้นพอมันบางปุ๊บถ้าเราไปใช้รอบสูงๆขับขี่เนี่ยมีความเสี่ยงครูไม่ได้บอกว่ามันต้องเป็นนะแค่มีความเสี่ยงสูงขึ้นที่เสื้อมันอาจจะแตกหรือร้าวได้ อ่ะก็จะได้เข้าใจตรงนี้ต่ออ่ะ ทีนี้ในระหว่างที่พี่ปุ้ยเนี่ยเขาเอาเสื้อของเขาไปล้างทำความสะอาดก่อนจะส่งโรงกลึง เวลามาเรียนกับครูเนี่ยในหลักสูตรเครื่องจักรยานยนต์เนี่ยคือครูก็จะต้องพูดถึงโครงสร้างหรือชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ทั้งสองจังหวะและสี่จังหวะ หนึ่งในชิ้นส่วนที่จะต้องพูดถึงก็คือฝาสูบเสื้อสูบ แล้วครูก็จะบอกว่าเสื้อสูบเนี่ยนะครับหรือฝาสูบเนี่ยมันจะมีการระบายความร้อนอยู่สองแบบหลักๆอันนี้เราไม่นับเรื่อง oil cooler นะครับก็จะมีระบายความร้อนด้วยอากาศกับระบายความร้อนด้วยน้ำ อันนี้เป็นเสื้อ Honda Beat ระบายความร้อนด้วยน้ำอันนี้เป็นเมตตองหนึ่งพี่ปุ้ย ก็จะสังเกตเห็นต่อไปว่าถ้าระบายความร้อนด้วยอากาศเขาจะต้องทำเสื้อสูบฝาสูบให้มีลักษณะเด่นคือมีครีบ นะครีบนี้ประโยชน์ของเขาก็คือช่วยในการระบายความร้อน ทีนี้พอมันมีครีบให้ท่านสังเกตว่าโดยส่วนใหญ่ครูไม่ได้บอกทั้งหมดโดยส่วนใหญ่ก็จะมีอะไรครับเนี่ย มีลูกยาง เนี่ยที่ครูจะมาพูดถึงนี่คืออันนี้ครับลูกยาง นะเวลาครูอธิบายเรื่องตรงเนี้ยนักศึกษาเขาก็จะต้องถามส่วนใหญ่เขาจะถามทุกรุ่นแหละลูกยางเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร หลักๆเลยนะครับลูกยางตัวเนี้ยมันจะมีประโยชน์หลักๆอยู่สามอย่างคือหนึ่ง เมื่อเครื่องยนต์ทำงานเครื่องยนต์มันจะเกิดความร้อน แล้วชิ้นส่วนเครื่องยนต์ที่เป็นโลหะมันก็จะเกิดความร้อน พอชิ้นส่วนที่เป็นโลหะเกิดความร้อนมันจะเปราะความแข็งแรงมันจะลดน้อยลง นะครับเปราะหักง่ายเขาก็จะใส่ลูกยางเข้าไปเนี่ยเข้าไปเสริมไปค้ำยันเอาไว้ นะครับคล้ายๆเวลาเราทำนั่งร้านเห็นไหมฮะจะมีการไขว้ไปมาเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแต่เนี่ยเราไม่ได้ใช้ไม้ไผ่หรือเหล็กคือใช้ลูกยางเนี่ยไปเสียบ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 ตามที่วิศวกรเขาออกแบบเขาดีไซน์มา อันนี้คือหน้าที่ที่หนึ่งเสริมเพิ่มความแข็งแรง สองไอ้ลูกยางที่เสียบเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะทำหน้าที่ช่วยลดเสียงดังช่วยซับเสียงได้ นะพอผ่านการใช้งานไปลูกยางมันเก่ามันหลุดหายเวลาเราติดเครื่องเนี่ยเสียงเครื่องยนต์เนี่ยมันจะดังกราวๆผิดปกติ สาเหตุเพราะลูกยางมันหายไป วันนั้นของใครถ้าลูกยางมันหายไปเนี่ยก็สมควรจะหาลูกยางมาใส่แต่ถ้าเกิดมันเป็นรถที่ตกยุคตกรุ่นไปแล้วเนี่ยเราไปหาลูกยางตรงรุ่นไม่ได้คุณก็ไปหาไอ้พวกรองเท้าอ่ะ นะไม่ขอเอ่ยยี่ห้อเอ่ยชื่อเอายี่ห้อที่ยางมันเหนียวเหนียวทนทนเนี่ย แล้วคุณก็มาตัดตัดมาเสียบเสียบเอาเองตามอัธยาศัย นะฮะแต่ถ้าเกิดท่านใช้ยางไม่ดีมาเสียบมันร้อนมันละลายควันขึ้นอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับครูนะอันนี้คือครูแค่แนะนำเฉยๆ นะครับได้สองแล้วนะ หน้าที่ที่สามหรือประโยชน์อย่างที่สามก็คือว่า บางคนบอกว่าไอ้ลูกยางตัวเนี้ยใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเพื่อทำหน้าที่บังคับทิศทางลมว่า จะให้ลมที่วิ่งผ่านตรงนี้คือปากพอร์ตไอเสียนะจะให้ลมเนี่ยผ่านไประบายความร้อนตรงส่วนไหนมากน้อยอย่างไร อ่า สามอย่าง สองจังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ เป็นคลีบมีลูกยาง อ่ะแล้วทีนี้ล่ะเสื้อสูบถ้าระบายความร้อนด้วยอากาศอ่ะโทษฝาสูบ ฝาสูบก็จะทำเป็นคลีบเหมือนกันเห็นไหมครับ อันนี้เป็นฝาสูบของ อาร์ เอ็กซ์ แซด ครัวมาใช้ประกอบเป็นสื่อการสอนท่านก็จะเห็นว่ามีอะไรเหมือนกันครับ ลูกยางฝั่งนี้มีสองลูกฝั่งนี้มีสองลูกแต่ฝั่งเนี้ยมันต่ำลงไป เพราะว่าผ่านการใช้งานนักเรียนตอกไปตอกมาล้างรถเอาลมเป่าเอาปืนฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดมันก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งเดิมหรือหลุดหายไป นะ บางยี่ห้ออาจจะไม่มีก็ได้แต่บางยี่ห้ออาจจะมีอันนี้ก็ต้องดูเป็นยี่ห้อเป็นรุ่นไปอย่าไปเหมาทั้งหมด โอเคนะ อ่าประโยชน์ของลูกยาง ทีนี้บางท่านก็อาจจะสงสัยว่าครูครับ แล้วทำไมรถที่ระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ย มันถึงไม่มีครีบล่ะ มันระบายความร้อนด้วยอย่างไร ก็มันมีน้ำไงครับเนี่ยฮะจะมีน้ำวิ่งอยู่ตรงช่องน้ำหรือตาน้ำนะน้ำเย็นจะวิ่งเข้าไปทางด้านล่าง แล้วก็ไประบายความร้อนที่รอบๆเสื้อสูบกระบอกสูบ อุณหภูมิของน้ำจะสูงขึ้น จากนั้นน้ำที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นก็จะวิ่งหรือถูกดันไประบายความร้อนต่อที่ฝาสูบ ที่ฝาสูบก็จะมีช่องน้ำหรือตาน้ำเนี่ยมารับกับเสื้อ เขาก็ไประบายความร้อนที่ฝาอุณหภูมิน้ำก็จะสูงขึ้นไปอีกแล้วก็จะมีท่อยางเนี่ยต่อไปที่หม้อน้ำไประบายความร้อนที่คีบรังผึ้งหม้อน้ำส่วนหม้อน้ำรถคันนั้นน่ะจะมีพัดลมไฟฟ้าหรือไม่มีหรือเป็นพัดลมธรรมดาก็แล้วแต่ อ้าวแล้วทำไมไม่มีลูกยางล่ะมันก็ดังสิครู เนื่องจากว่าเขามีน้ำเนี่ยอยู่ล้อมรอบ น้ำเนี่ยจะเป็นตัวช่วยซับเสียงหรือลดเสียงดังได้ ถ้าครูเปรียบเทียบให้เราเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับอ่ะระบายความร้อนด้วยอากาศครูปรบมือในอากาศ มันก็จะมีเสียงดังจากการปรบมือดังในระดับหนึ่ง เสร็จแล้วคุณก็ไปหากะละมังน้ำมาหนึ่งใบแล้วคุณก็ใส่น้ำแล้วคุณก็เอามือจุ่มไปในน้ำแล้วก็ให้ระยะห่างมือเท่ากันแล้วคุณก็ปรบมือใหม่ นึกภาพออกไหมครับ เสียงการปรบมือ ในอากาศกับเสียงการปรบมือแล้วมีน้ำอันไหนดังอันไหนเงียบกว่ากัน ปรบมือในอากาศระบายความร้อนในอากาศก็จะดังกว่าแต่พอเราไปปรบมือในน้ำก็เหมือนเนี่ย อ่าเสื้อสูบฝาสูบเขามีน้ำล้อมรอบระบายความร้อนอยู่เสียงมันก็จะเงียบ เพราะนั้นเขาก็จะไม่ทำให้ต้นทุนมันสูงโดยการลดที่ระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วจะมาทำเป็นคีบเยอะแยะอย่างนี้ให้มันเกะกะให้มันเทอะทะให้มันหนัก นะแต่ถ้าเกิดบางบริษัทหรือวิศวกรบางค่ายบอกว่าระบายความร้อนด้วยอากาศละแล้วอยากจะทำคีบเยอะๆอย่างนี้ด้วยก็ดีครับ ใช่ไหมครับพี่ปุ้ยเพราะว่าระบายความร้อนด้วยน้ำละยังมีคีบช่วยระบายอีก
ใช่จ้ะ ช่วยระบายอีกชั้นหนึ่ง
ผลประโยชน์ก็ตกกับคนที่ซื้อรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้ไปใช้ นะแต่โรงงานเขาคงไม่ได้คิดอย่างที่เราจะคิดใช่ไหมครับเพราะเวลาเขาทำรถเขาต้องมีเรื่องของต้นทุน มีจุดคุ้มทุนว่าซื้อไปแล้วเมื่อไหร่มันควรจะเจ๊งเขาจะได้ขายอะไรช่างเขาจะได้ซ่อมมีรายได้ ไม่ใช่ทำมาอย่าง perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้เป็นสิบยี่สิบปีไม่พังเลย งั้นบริษัทก็อยู่ไม่ได้ นะก็คลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับท่านก็คงจะได้ความรู้ไปว่า ลูกยางเนี่ยประโยชน์หลักๆก็คือมีสามอย่าง ส่วนท่านบอกว่าจะมีอย่างที่สี่อย่างที่ห้านั้นครูก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านก็ไปหาข้อมูลมาเสริมเข้าไป นะครับถ้ารถของท่านมีแล้วมันหายไปท่านก็ลองไปหาซื้อมาใส่ ถ้าไม่มีท่านก็ไปหายางรองเท้าแตะอะไรก็ได้ท่านก็ลองมาลองดู แล้วก็ลองดูว่า เวลามันไม่มียางเนี่ยติดเครื่องแล้วลองฟังเสียงดูไม่ต้องเร่งหรอกนะครับให้มันเดินเบาเนี่ยแหละเสียงมันจะดังคลิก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 นะฮะ หลังจากนั้นพอใส่ยางเข้าไปเนี่ยเสียงมันจะเงียบลงแล้วก็เบาลงในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดรถของท่านลูกหลวมแหวนหลวมเสื้อหลวมก้านหลวมข้อเหวี่ยงหลวม จะให้เอายางมาใส่หุ้มให้หมดเลย เสียงเครื่องท่านจะเงียบไหมครับพี่ปุ้ย
ไม่เงียบหรอก
มันไม่เงียบนะครับ ให้เข้าใจด้วยแต่ท่านจะบอกว่ารถของท่านเครื่องหลวมไม่รู้จะหลวมยังไงเลย ไปลงทุนซื้อรองเท้าแตะมาใส่ยัดเต็มเลยครับแล้วบอกมันจะเงียบมันไม่เงียบมันช่วยได้แค่ในระดับหนึ่ง นะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ลองไปสำรวจรถตัวเองนะว่าเดิมๆมันเคยมียางไหม แล้วถ้ามันเคยมีณปัจจุบันมันเหลืออยู่ครบไหมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ